มาแล้ว แล้วยังล่ะ ยายอีในตำนานครับ นี่โบราณ มีหยังแหน่ <laughs> มีกาแฟ
ปิดแล้วปิดแล้ว
มื้อนี้มีซาลาเปา ใส่เค็ม ใส่หวาน ขนมจีบ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดหยัง แม่มันคือเป็นจังซั่น ฮะ
กาแฟปิดแก้ว
<laughs> กาแฟปิดแก้ว <laughs> กาแฟแซ่บครับปวดละโอ้ใส่เตาเจ้าใส่เตาหยังเนี่ยเตาถ่าน เตาถ่านนะครับบ่ใส่แก๊สเราบ่ใส่แก๊สขายมา จนว่าเราได้เมีย5 คนแล้ว <laughs> นี่จนว่าลูกใหญ่อนุบาลจนม.แล้ว ขายต่อไปอีก เจ้าให้ขายรุ่นลูกข่อยได้บ่หรือรุ่นหลานข่อยได้บ่เนี่ย
พูดแล้ว
จังอยู่ให้ดูรุ่นหลานเด้อ เขตนี้เจ้าคุ้มจักจังอำเภอนี่ตำบลนี่ จักตำบล
สามอำเภอ
สามตำบล
สามอำเภอ
สามอำเภอตำบลบันล้าน ตำบลปะปอตำบลไหนอีกบ้านหันติ
พูดแล้ว
จะไปไสนี่
ไปคนนะ
ฮะ
วังม่วง
โอ้วังม่วง ตำบลวังม่วงตัวเนาะ ไปจะไปพุ่นติฮอดเว้ยน้อยพุ่นวะ
เปี้ยหน่อยพุ่นแล้ว
ป๊าดเราขายมา10 กว่าปี20 ปีแล้วครับ นี่บ่เป็นธรรมดาเรามีรถเบนซ์ขี่อยู่ได้เห็นว่าซ้ำนี่ <laughs> ธรรมดาเด้ออาชีพคนเฮาครับสุจริต ของแท้ได้เงินซุมื้อ แต่อย่าให้ไปพ้อวง <laughs> วงหยังวะเตี้ยวงอันลำวงลำวงแล้วมักฟ้อนในลำวง <laughs> ลำวงย้อนยุค ลำวงย้อนยุคจังสิแม่นว่าวะ <laughs> เรามักลำวงย้อนยุค <laughs> เอาพ่อก็อุดหนุนกันครับพี่น้องบ่แพง กาแฟโบราณแซ่บหอม กาแฟโบราณเรา10 บาทเด้อนั่น ยังแพงสุดในร้านนี่ให้แล้วแต่สิสั่ง
แล้วแต่สิสั่ง
แล้วแต่สิสั่งสวัสดีค่ะมาตาเหิงคนสวย ที่30โอ้ยสวยมากเลย โอ้ยบ่พอกันโดนหมอมเอ้ย เดี๋ยวแต่สิสั่งครับแพงอันนี้10 บาทเด้ครับสม ใส่เข้มใส่เข้มกับเฮ็ดจังได๋เฮ็ดเป็นยุงๆไว้นี่ติ
ใส่เค็ม ใส่หวานไม่เกี่ยวอยู่ทั้ง
โอ้ใส่หวานที่มีเกี่ยวนี่ใส่เข้มนี่ติแป้นโอโลด ซ้ำนมสาวซ้ำน้อยบ่บุนี่ ครับ เอา 10 บาท บอกอ้วนเรายังบ่นั่น
พี่เลี้ยงพี่บอก
<laughs> เลี้ยง เอาหยังบอกมันก็เลี้ยงมันแน่ อ้าว เรียบร้อยครับ นี่ 10 บาทครับพี่น้องครับ 10 บาท ลูกสาวเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงนี่ ลูกสาวเลี้ยงนะ ยังไดนี่ ครับ เรียบร้อย เอาลูกสาวเอาหยังนี่ ถ้าซุมื้อครับ บ่มามื้อนั้นงอน เล่นเลียง ถามกัน ทั้งพ่อทั้งลูก ถาม <laughs> เอารอ หอม เป็นน้ำมากินเองนะพิมพ์ กินน้ำเปล่า เอาตามไปก่อน เอา จะไปมาแต่ทางไหนแน่ มาแต่บ้านลานตินี่ มาแต่ทางบ้านลาน
สว่าง สว่าง
บ้านสว่าง ต่อไปปะปอ โอเคครับผม จ้ะ เรียบร้อย